สวัสดีครับสวัสดีที่ทั่วประเทศในเขตประเทศไทยกันแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ เป็นว่ายาฉีกข้านยาย่านเสียเวลา ให้หาไปต้มกิน นะครับ เราต้องซอยเหลือเฮาเอง นะครับเบื้องต้นต้องช่วยเหลือตัวเองครับนี่คือครับขิง เป็นสมุนไพรนะครับ อันที่หนึ่งชุดที่หนึ่งที่ผมจะหาไปรวบรวมต้มจินนะครับแต่ละมือครับ นี่คือขิงนะครับเป็นว่าขิงนะครับต่อไปมันหยังครับตามผมไปครับผม ครับต่อมานี่คือข่า เป็นสมุนไพร ที่เป็นคำบอกเราบอกกันมาในขณะนี้เวลานี้ เป็นสมุนไพรตัวที่สอง ย้ำนะครับยาขี้ข้านยายันเสียเวลาหามาต้มกิน นะครับ ส่วนมากช่วงนี้ยังว่าท่านได้ซื้อ เป็นดอกนะครับเพราะว่าตามบ้านตามเฮือน ตามข้างสวนข้างบ้านต่างๆพี่น้องปลูกน้ำคูสาปลูกน้ำ ข้างเฮือนน้ำไหน้ำหน้าครับมีหลายอยู่ครับ ย้ำนะครับยาขี้ข้าน บ่ต้องยันเสียเวลาครับ สมุนไพรตัวต่อไปเป็นหยังครับตามผมไปครับ กับสมุนไพรตัวต่อมาก็คือตะไคร้เร็วหัวจิงไข่ ครับ ช่วงนี้ ตามผมเมืองนี่เป็นนะครับหลายคนออกมาโพสต์ขาย ขายเพื่อหยังครับบางคนก็จิคานก้นจิคานขุดไปซื้อเอาดีกว่าร้อยหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทได้ต้มหม้อหนึ่ง ครับนี่คือ ตะไคร้นะครับย้ำนะครับอย่าฉีกขาดอย่ายันเสียเวลาให้หามาต้มกิน ครับบ่ประมาทการบ่ตกนะครับ สมุนไพรตัวต่อไปเป็นหยังครับตามผมไปครับ ครับนี่คือครับใบเตย ก็เป็นสมุนไพร ใบเตยนี่เป็นสมุนไพรนี่ผม นะครับตามฟังเนาะเป็นสมุนไพรนี่ใส่ได้เกือบทุกอย่าง นะครับเกือบทุกอย่างเนาะ น้ำใบเตยขนมใบเตยนมใบเตยชาใบเตยกาแฟใบเตย นะครับ แต่บวชแตงก็ยัง ขั้นใส่เนาะครับ ใบเตยหอมเป็นยานะครับ คลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดแชร์ให้พี่น้องบางคนก็หูอยู่แต่ขี้ข้านหา เนาะครับย้ำนะครับว่าต้องขี้ข้านว่าจะว่าต้องยันเสียเวลาครับ ซอยเหลือเจ้าของไปก่อน กับช่วงนี้หูกันดีเนาะ คนลางคนกับไปอยู่ให้หัวให้ไปหน้า นี่แหละครับ ถึงเวลานี่ถึงขณะนี้เราต้องช่วยเหลือตนเองไว้ก่อนครับ สมุนไพรตัวต่อไปครับเป็นอย่างครับตามผมไปครับ กับสมุนไพรตัวต่อมาเนาะ ครับใบมะกรูดหน่วยมะกรูดแล้วแต่บางคนเก่าหน่วยไปใส่ไปต้มกินนะครับคนเก่าใบ ทุกอย่างนี่เป็นยา นะครับเป็นว่าบ่ประมาทกาดบ่ตกย้ำนะครับ แต่คลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ออกไปให้พี่น้อง ได้ฮู้บางคนนี่ก็บ่ฮู้บางคนก็ฮู้แต่ว่าขี้คร้านหา ย้ำนะครับบ่ต้องขี้คร้านหา นะครับ เอฟ ซี คิดให้ดีนะครับเป็นว่าก็สิเกิดได้ไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะโตได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ นะใบมะกรูดนะครับ ย้ำนะครับบ่ต้องขี้คร้านบ่ บ่ต้องว่าเมื่อยบ่ต้องว่าโอ้ยขี้คร้านไปหาเด้ นะครับ อันคำมาสามทอนี่ครับถิ่มได้แล้วเนาะ ครับสมุนไพรตัวต่อไปเป็นหยังครับตามผมไปครับตัวต่อมาฟ้าทะลายโจรนะครับ เพิ่นว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา นะครับ ปลูกไว้หลังบ้านหลังเฮือน นะครับช่วงนี้ ตามข่าวครับสมุนไพรมีค่ามีราคา บ่ได้ขึ้นตั้งแต่นั้น น้ำมันเด้ครับ ของในบ้านก็ขึ้น เป็นไปตามกาลเวลาเพิ่นว่าอันไหนหายากอะไรคนต้องการก็ขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็ปลูกไว้ ครับนี่คือ ฟ้าทะลายโจรนะครับหวานเป็นลมขมเป็นยาครับผม ยังอีกครับตามผมไปครับ ครับสมุนไพรไก่ตัวโต ต่อมานะครับนี่คือมะนาว เป็นที่ทราบกันดีเนาะ มะนาวนี่ทำประกอบอาหารแต่ว่าบางครั้งมะนาวก็ ต้องมาเกี่ยวของมาเชื่อมโยงกับ นะครับยาเป็นว่ากินน้ำมะนาวตอนเช้านี่บางคนก็บอกว่า ครับ เชื้อราต่างๆแม้แต่สมัยโทษนะครับ บ่บ่ยกเลิกคำว่าสมัยเนาะครับหลายปีที่ผ่านมาแต่บ่ทันมีคำว่าโควิด บางคนเนี่ยก็กินน้ำมะนาวคู่มื้อนะครับมื้อละแก้วนะครับ กินมื้อละหน่วยอย่ากินหลายครับ กินมื้อละหน่วยก็พอ เป็นยาครับ โรคร้ายต่างๆออกจากร่างกายนะครับนี่คือนะครับ ทุกอย่างคือสมุนไพรนะครับย้ำนะครับยาฉีกนะครับยาประมาทยาฉีกข้านหา ยายันเสียเวลาครับ สมุนไพร ตัวต่อไปมีหยังครับตามผมไปครับ ครับตัวต่อมานี่คือนะครับกระเทียมนะครับกระเทียม กระเทียมหัวใหญ่เนาะครับนี่คือ ทุกอย่างคือสมุนไพรนะครับคลิปนี้ นะครับเว้าจริง เป็นเรื่องจริงสาระผมว่าหลายเติบอยู่ดอก นี่นะครับ นี่คือกระเทียมนะครับ กระเทียมนี่เฮาปลูกเองบ่ได้ครับซุมื้อนี่ต้องซื้อเพิ่นนำรถมาขายนำตลาดก็ตามยาเนาะ ครับเอา ว่าเรื่องตลาดกลับไปไกลไปไกลก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมสวมแมสนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องไปเนาะให้ก็ตามยาคู่มือนะครับเอาครับขั้นตอนต่อไป นะครับ คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับตามผมไปครับผม ครับขั้นตอนต่อมาคือขั้นตอน หลังจากที่ผมรวบรวม เป็นยาสมุนไพรอยู่ใกล้บ้านอยู่หลังบ้านครับ ที่ผมหามาเนี่ยว่าตามซื้อกับช่วงนี้ครับไม่ได้ซื้อจากบาทดอก อยู่หลังบ้านผมเอง พี่น้องก็จะมีเกือบผู้เฮือนเนาะ ครับนี่คือนะครับสมัยใหม่ก็ใส่กาน้ำ ครับกาน้ำร้อนเนาะผมฟังข่าว เมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนมากเพิ่นไปมอบของให้คนไข้หรือว่าตาม โรงพยาบาลสนามเนาะครับเพิ่นก็จะมีผ้าห่มนะครับกาน้ำ ผมเห็นอยู่ นะครับผมผ้าห่มกาน้ำกาน้ำร้อนนะครับมอบให้ ที่พัดลมนะครับแต่ว่ากาน้ำร้อนนี่นะครับเพิ่นว่าคู่มือครับสมัยใหม่เนาะสิไปดังไฟต้มกับบ่ทันละ ครับใส่กาน้ำร้อน ให้มอบให้ นะครับ ก็บอกไว้หา นะครับหายามาต้มกิน ย้ำนะครับยาขี้คร้านอย่าย่านเสียเวลานะครับบอกความเก่าเนาะนี่ครับ อย่าเพิ่มเอาน้ำใส่นะครับอย่าเพิ่มเอาน้ำใส่นี่ครับล้างให้สะอาดน้ำต้มก็จะเป็นน้ำสะอาดครับน้ำสะอาดหมายก็ว่าน้ำที่เราซื้อเนาะสมัยกูมือซื้อน้ำกินเพิ่นว่านี่ครับ สะอาดปลอดภัยดีนะครับ ย้ำนะครับมะนาว นังคนกะใส่และคนกะบ่ใส่ นะครับ นี่ครับ ตะไคร้เนาะเพิ่นว่ามีหยังแหน่ครับอาผมนี่ก็สิใส่ให้มันตามขั้นตอนกันแล้วกันเนาะครับ บางคนก็ยัง ตื่นตกใจว่าสิหาหยังใส่แหน่อย่างแต่เพิ่นว่านั่นว่านี่เนาะ ครับเอานี่ครับมึงไปนำกันกันแล้วกันครับนี่ครับนี่ขิงครับ ขิงนี่ครับผมล้างดีนะครับเป็นหยังขึ้นน้อยเลยไปนะครับอยู่หลังบ้านผมใส่หลายบ่ได้มันสิหมดไวนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนนี่สี่มือห้ามือครับผมต้องทายออกทีนึงนะครับต่อมานี่สองมือ เมื่อวานนี่ครับกินเมิดมือครับ นี่ครับขิงนะครับเอาใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปอ่าขิง คาแจนะครับคาแจสะอาดล่างนะครับ ทุกอย่างต้องล้างให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดนี่ครับ คาแจนี่ครับ หนวดผมนะครับนี่คาแจนะครับคาแจนี่ครับแจนะครับนี่สะอาดถึงว่าสิบ่ใหญ่ นะครับคาหลังบ้านบ่ใหญ่เอาตามมันมีนะครับ สี่ห้าชิ้นเนาะประมาณผมจะใส่ ห้าชิ้นหรือสามชิ้นหรือเจ็ดชิ้นนะครับ อ่าผมว่าผม นะครับบางครั้งก็นอกกับแต่ละคนบ่คือกันเนาะเป็นว่าจีกอยู่คู่นี้ไปนะเอานี่ครับใส่ข่าลงไปก่อนนะครับ ใส่ข่านะครับ ตะไคร้นะครับตะไคร้นี่ครับตะไคร้หัวยิงไข่เนาะครับอันเดียวกันครับตะไคร้นี่ครับ ใส่ข่าใส่ตะไคร้เอา บางคนก็ยังงงนี่ครับนี่นะครับใส่ข่าใส่ตะไคร้นะครับหัวจิงไข่นี่แหละครับนี่ครับตะไคร้นี่นะครับตะไคร้ หัวจิงไข่หอมนะครับทุกอย่างนี่เป็นยาเนาะครับ นี่ครับผมเอาใบใส่น้ำครับบ่เป็นหยังก็ล้างให้สะอาดนะครับล้างด้วยน้ำฝนอย่างดี ไอ้ล้างด้วยน้ำที่ซื้อมาครับบ่เป็นน้ำฝนเนี่ยครับนี่ น้ำฝนกูเมื่อกับบ่กินทำเราว่าตามซื้อเอา กับตะไคร้หัวยิงไข่อย่างเดียวกันเนาะ ครับต่อมานี่นะครับผมว่าใส่นะ นี่คือใบเตยนะครับหอม ใบเตยหอมใบเตยนี่หอมนะครับใบเตยหอมนี่เอาใบเตยหอมนะครับเอา นี่ครับเป็นประโยชน์ช่วยแชร์ออกไปนะครับ อย่าขี้ข้านอย่าย่านเสียเวลาให้หามาต้มกินนะครับนี่คือใบเตย นะครับใบเตยนะครับเออ ตะไคร้นะครับเจ็บใส่นะครับตะไคร้พอมีแล้วครับช่วงนี้เอา นะครับ พี่น้องกำลังลงเพจขายขิงขายค้าขายตะไคร้ผมก็อยากได้จัก กิโลอยู่ครับขิงเนาะครับขิง บ้านผมมีบ่หลายครับนี่ครับ นี่เสียมใส่ครับกระเทียมครับกระเทียมกระเทียมกับเป็นยาครับใส่ลงไปนะครับ อย่าขี้ข้านอย่าย่านเสียเวลานะครับ ใบมะกรูดนะครับบางคนก็ใส่ทั้งใบบางคนก็ใส่ทั้งหน่วยนะครับแล้วแต่นะครับนะครับ ถ้าหากว่าเฮานะครับ แล้วแต่นี่ครับนี่ใบมะกรูดครับใส่ลงไปครับ มะกรูดที่ผมฝานนะครับหน่วยหนึ่งนี่นะครับนี่ครับพอนี่ครับนี่มะกรูดครับฝานนะครับใส่ลงไปนะครับ เป็นยานะครับอย่าขี้ข้านอย่ายันเสียเวลานะครับเบาดูแต่หมอนี่สิว่าอีกแล้วเนาะหนวกหูนี่ว่า เบาให้พี่น้องให้ เอฟ ซี ได้ จำนี่แหละครับ ผู้เมื่อเขาต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วครับฟังข่าวพี่น้องก็หูดี เอฟ ซี ก็ทราบว่าต้องอธิบายขยายความหลาย ก็ใบมะกรูดใส่ลงไป นี่ครับ สิ่งที่นะครับ หวานเป็นร่มขมเป็นยาครับเป็นหยังครับ ฟ้าทลายโจร กับฟ้าทลายโจรนะครับขมบ่ครับขม กินแล้วเป็นยานะครับแม้แต่พี่น้องเป็นไข้เป็นหนาว ถือชิงไข่บ่ต้องไปหาหมอก็ได้ลังคนบาต้มฟ้าทลายโจรกินสองสามแก้วครับ แลนเตะฟุตบอลเนี่ยเลยให้มันคนหนุ่ม นะครับเศร้าอีหลีแม้แต่หมอนะครับประทานโทษนะครับด้วยความเคารพ หมอเพิ่นยังบอกยังแนะนำคนไข้นะครับบางครั้งครับ ให้ต้มฟ้าทลายโจรกินนะครับ บ่จำเป็นเฮาก็บ่จะไปหาหมอช่วงนี้หูกันดีเนาะ กว่าจะได้หาหมอกว่าจะได้ทำการนี่ครับ ไปแต่สี่โมงเช้าสี่โมงแลงยังบ่ทันแล้วก็มีนะครับนี่คือเรื่องจริงเนาะครับบอกเรื่องจริงนี่ครับ ฟ้าทลายโจรนะครับเอาใส่ลงไปครับ อย่าไปย่านขมครับเพิ่นว่าโทษนะครับ ผมบ่ตายดอกเขาบ่กินแล้วมันสิตายเพิ่นว่าเนาะเอา นี่นะครับ สุกัดฟังครับส่วนมะนาวนี่ครับมะนาวนี่บางคนก็สิมาปาดใส่ตอนเฮา เอาน้ำร้อนออกจากกาแล้วนะครับบางคนก็สิมาปาดใส่ผมก็สิปาดใส่ตอนนั้นนะครับ นี่ครับมะกรูดที่เหลือนะครับที่เหลือนี่ นะครับที่เหลือนี่เอาไว้ นะครับที่เหลือนี่เอาไว้นะครับ ที่เหลือนี่เอาไว้ซะก่อน ครับอ่า นะครับที่เหลือเอาไว้ซะก่อนนะครับ นะครับต่อมาเนี่ยก็คือครับน้ำเนี่ยครับเตรียมไว้นะครับน้ำเทใส่ ครับ น้ำเทใส่นะครับ ไม่ต้องขี้ข้านดอก เพิ่นว่าคู่มือมันหนาซิวหนาขวนแล้วเนาะเอา ฝากให้กำลังใจเนาะครับคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์พี่น้องสุภสุคนทั่วประเทศไทยกันแล้วกันเด้อ นะครับสู่ๆอันใดพ่อซอยของใดเพิ่นว่าเฮ็ดไปเลยครับอย่าไปขี้ข้าน นะครับอย่าไปขี้ข้านนะครับ เฮ็ดเลยนะครับ เฮ็ดเลยนะครับขออนุญาตนะครับเอาน้ำอีกจักหน่อยก่อนเอาน้ำบ่พอนี่ครับนี่น้ำนะครับ นี่แหละครับคือขั้นตอนของผม ส่วนว่าขั้นตอนแต่ละคนอาจจะบ่คือกันนะครับอาจจะไม่เหมือนกันเนาะก็บ่เป็นหยังครับ คนก็ว่าโอ้ยข่อยต้มมันตอนนี้อันนี้เขาบ่ใส่ก็แล้วแต่นะครับ นี่คือผมคิดว่าทุกอย่างที่ผมมาใส่นี่ เป็นประโยชน์แล้วก็บ่ทำให้ท้องเสียบ่ทำให้ ร่างกายผิดปกติหยังเนาะครับเพราะว่าบ่มี แนวสิที่เสียหรอกผมว่าเพราะว่าข่าตะไคร้เขากินอยู่ประจำเนาะ ครับเอา ครับเอาน้ำใส่นะครับ ให้เอา สมุนไพรใส่สะกอนนะครับใส่สะกอน จังเอาน้ำใส่บางคนก็เอาน้ำใส่เหยียบเต็มเดียวยาใส่มันก็ปูดถีบเมื่อเต็มเหมือดครับเทออก นะครับสามเจียสามตลบ นะครับกับบ่แล้ว นะครับเอาสมุนไพรใส่สะกอนจังเอาน้ำใส่นะครับมันจังบ่เสียเวลา นะครับ น้ำกระน้ำสะอาดเนี่ยนะครับสูมือสมัยกูมือเนาะซื้อน้ำกินไปว่าแม่นอีหลีตัวละพี่น้อง นี่ครับอ่า ครับเอา ครับ เทน้ำใส่ครับอย่าใส่เต็มแห้งครับมันหายใจบ่ออก ต้องไว้ประมาณจากนิ้วสองนิ้ว ท่านว่าคือเขาเอาน้ำใส่เองเมื่อใส่เต็มมันหายใจบ่ออกมันจะใจขาดนะปิดฝาครับกึบหน้านะ ครับปิดฝาแล้วแล้วให้แจ้งขายครับ เปิดไฟเนาะจึ๊บหน้าเรียบร้อยครับ อ่าเปิดไฟ เรียบร้อย นะครับ ครับเอ้า โอเคนะครับ โอเคนะครับเพิ่นว่าบ่ขี้คร้านก็แล้วกันเนาะครับเอา ครับ เห็นบ่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์สอแชร์ออกไปผมเนี่ย หลายคนหูแต่ว่ากะ อาจสิบ่เฮ็ดแต่ว่าถ้าเห็นผมเฮ็ดผมคิดว่าหลายคนอาจสิเฮ็ดนำนะครับ อาจสิเฮ็ดนำนะครับ ถ้ามึงคลิปให้จบก็บางครั้งคลิปนี้เพราะว่าน่าจะมีประโยชน์ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สู้ๆไม่ประมาทกาดอย่าตกก็แล้วกันเนาะอยู่ดีไม่แห้ง ปลอดภัยห่างไกลแต่ไม่ห่างกันสวัสดีครับ